กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับ ดาวเด่นใบตรวจม่วงนะครับสิบสองชุดเงินล้านนะครับ ดาวเด่นนะครับใบตรวจม่วงนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สอง สาม สี่ อีกรอบนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สอง สาม สี่ นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสิบสองชุดเงินล้านดาวเด่นใบตรวจม่วงนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับเลขเด็ดใบพลูปู่คำแสงนะครับ เลขเด็ดใบพลูปู่คำแสงนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมสามตัวนะครับ ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สองตัวนะครับแปด หก แปด สอง แปด หก แปด สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับแปด สองเลขเก่านะครับนำไปลุ้นกันได้นะครับงวดนี้นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดใบพลูปู่คำแสงนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชม เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับ พิชิตชัยนะครับพิชิตชัยนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมงวดนี้นะครับ ให้หลักหกหลักแปดเด่นให้หลักหกลองให้หลักแปดเด่นให้หลักหกลองให้หลักแปด สามตัวนะครับหลักร้อยให้หลักหนึ่งหลักสิบให้หลักสามหลักหน่วยให้หลักเจ็ด หลักร้อยให้หลักหนึ่งหลักสิบให้หลักสามหลักหน่วยให้หลักเจ็ดนะครับพิชิตชัยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ